กว้าง ยี่สิบ เมตร ยาว สี่สิบ เมตร สูง แปด เมตร ปทุมธานีราคาเท่าไหร่ครับ ขนาดกว้าง ยี่สิบ เมตร ยาว สี่สิบ เมตร สูง แปด เมตร ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางเมตรค่ะ เขตปทุมธานีค่าติดตั้ง สามร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางเมตรนะคะ ลูกค้าสนใจทักจูหน้าช่องได้เลยนะคะ เราทำใบเสนอราคาพร้อมภาพ สาม ดี ให้คุณลูกค้าพิจารณาค่ะ ข้อดีของโครงสร้างเหล็กบีมน็อคดาวน์ประกอบสำเร็จก็คือเป็นชิ้นส่วนตัดมาพร้อมติดตั้งนะคะ จะมีรอยเชื่อมน้อย เพราะตัดเศษทิ้งมาจากโรงงานแล้วเรียบร้อยทำให้ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายในการติดตั้งนะคะสำหรับ ระยะเวลาของการติดตั้งโครงเหล็กเท่านั้นนะคะ เจ็ดถึงสิบ วันจบงานค่ะคุณลูกค้าทำให้เราประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะ ลูกค้าสนใจทักจูหน้าช่องนะคะ เพื่อส่งเอกสารใบเสนอราคา พร้อมภาพ สาม ดี ให้ลูกค้าพิจารณาค่ะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับจากการซื้อโครงสร้างเหล็กบีม wide flange ของบริษัทไอรอนสตาร์ของเรานะคะ ลูกค้าจะได้รับเสาบีม จั่วบีมทำสีรองพื้นหนึ่งรอบนะคะ แปผนังแปหลังคาชุบซิงค์น็อตและอุปกรณ์ยึดครบเซตไฟล์แบบ AutoCAD ฟรีนะคะ รายการคำนวณพร้อมวิศวกรเซ็นรับรองค่ะ ราคาที่จูแจ้งไปนะคะ กว้าง ยี่สิบ เมตร ยาว สี่สิบ เมตร สูง แปด เมตร คือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางเมตรนะคะ ค่าติดตั้ง สามร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางเมตร จะยังไม่รวมงานฐานรากคอนกรีต สถาปนิกสีจริง แอลโบนค่าขนส่ง เอกสารขออนุญาตใดๆทั้งสิ้นนะคะ จะได้เฉพาะโครงเหล็ก และการติดตั้งโครงเหล็กค่ะ ลูกค้าสนใจทักจูหน้าช่องได้เลยนะคะ